สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะนะครับสำหรับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์ แนวทางนะครับ ก็เป็นการคิดและการคำนวณนำผลที่ออก มาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก0ถึง9คัดได้เหลืออยู่แค่ 2 ตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผล มันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับ ก็มาดูผล ออกกันก่อนนะครับ ลาวทีวีนะครับลาวทีวีวันที่3ผลออก617 91จุดวินเข้าเนาะ91 ก็ 9119นะครับส่วนเลขวิ่งรูด ผมเน้นในที่เลข3ไม่มาเนาะมาตัวที่ไม่ได้เน้นก็คือเลข1ใครนำ1ไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วนตัวเจาะก็มีแค่39เนาะมาออก19เพราะว่าผมไปเน้นในที่เลข3ไม่ได้เน้นในที่เลข1ถ้าเน้นเลข1ก็จะเป็น19ชุดนี้นะครับ ต่อที่ลาว HD ลาว HD ผลออก75310 75310ก็ถือว่าแนวทาง ก็มี0มี3แต่ไม่มีเลข5เนาะ ส่วนตัวจอก็จอให้02 04 08นะครับ3ตัว503ถ้าใครตัดเล่นนะครับก็เข้าที่53ส่วนวิ่งรูดก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผมเน้นในที่เลข0ก็เข้าสูตรวิ่งรูดนะครับออก0110ส่วนเลข3นะครับไม่ตัวไม่ที่ไม่ได้เน้นเนาะก็ออก3553ก็เข้าวิ่งรูดเหมือนกัน ครับส่วนจุดวินไม่มีคู่เนาะนะครับมัน30 60ไม่มาด้วยกันนะครับ02 04 08ครับไป01ต่อที่ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ผลออก07584ก็ถือว่าแนวทาง จุดวินเข้าที่5775เนาะออก057นะครับ จุดวินก็42567เข้า57นะครับ ส่วนเด่นวิ่งรูดนะครับเน้นที่เลข2แล้ว2ไม่มานะครับมาที่เลข4ตัวที่ผมไม่ได้เน้นเนาะ เลขเด่นคือ4กับ2เข้าที่84ซึ่งแนวทางผมไม่มีเลข8เนาะก็เลยไม่มีคู่ ก็เข้า ตัวประกบมาด้วยกันก็คือ 5775 แล้วก็วิ่งรูดเลข4ครับสำหรับแนวทางลาวสตาร์ ก็ถือว่าผ่านหมดนะครับวิ่งรูดแล้วก็ชุดวินก็หลุดแค่ ลาว HD ครับ ส่วนทีวีลาวสตาร์เข้าหมดนะครับ ครับต่อที่มาตามกันต่อนะครับวันที่ 4 วันที่ 4 เดือน 9 2568 ลาวทีวี ลาว HD ลาวสตาร์ แนวทางผมก็พูดไปต้นคลิปแล้วเนาะนะครับเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็ เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรามาดูลาวทีวีของวันที่ 4นะครับวันที่ 4 วันนี้ชุดวินได้เลข 79812เลขเด่นวันนี้นะครับเด่นวิ่งรูดนะครับได้7กับ9เลขกำลังวันวันพฤหัสนะครับวันพฤหัส ก็มี5กับ7นะครับ ฉะนั้นตัวที่ผมเน้นให้ก็คือเลข7ก็เจาะให้3ชุดเนาะ78 71 72ส่วน3ตัวนะครับก็จะไปที่1 7 172เนาะหรือว่าใครจะเอา7997ก็ได้นะครับ9779ก็คือก็จะลืมนะครับเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ ก็เพิ่มเติมไปสักชุดหนึ่งก็ได้เนาะ79นะครับ ส่วนตัวที่เน้นให้ก็คือ71 71 72 กลับไปกันต่อที่ลาวHDนะครับ ลาวHDวันนี้ชุดวินได้เลข 80195 เลขเด่นจับได้เลข 8 กับเลข 0 เลข 8 กับเลข 0 เจาะให้ที่เลข 8 เนาะ จะเป็น 81 89 85 ส่วน 3 ตัวนะครับ 3 ตัวก็จับไปที่ 581 เน้นที่ 81 ใครที่เล่นเลขเบิ้ลนะครับ ให้เอาเลขเด่นไปเบิ้ลเนาะ 77 99 88 00 นะครับ กับต่อที่ลาวสตาร์นะครับ ชุดวินวันนี้ได้เลข 78 012 เลขเด่นได้เลข 7 กับเลข 8 ก็เน้นในที่เลข 7 นะครับ ก็เจาะให้ 3 ชุด มี 78 71 72 3 ตัวนะครับ จับไปที่ 278 หรือ 778 ก็ได้นะ ใครชอบเลข 8 ก็จับที่เลข 8 เนาะ เป็น 80 81 82 แต่วันนี้เน้นไปที่ 78 ครับ ใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับ ท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีในวันที่ 4 เดือน 9 พ.ศ. 2568 นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ